หัวใจสำคัญเลยสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านหมูกระทะแบบชั่งกิโลที่เป็นที่นิยมกันอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์นั่นเองครับ จะต้องเป็นเนื้อที่สดใหม่ พร้อมใช้ พร้อมขาย ซึ่งไอเทมลับฉบับโปรในคลิปนี้มีไอเทมดีๆ ที่เหมาะกับร้านหมูกระทะชั่งกิโลมาแนะนำกันครับ
เนื้อสัตว์ในวันนี้นะคะ เชฟขอแนะนำเนื้อสัตว์ปรุงรสแช่แข็งของซูเปอร์เชฟค่ะ มีให้เลือกหลากหลายเมนู หลากหลายรสชาติ ปรุงรสมาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรจุในถุงเป็นอย่างดีค่ะ ด้วยเทคโนโลยีที่ผลิตได้มาตรฐานในทุกขั้นตอนทำให้มีความสดสะอาดสะดวกพร้อมใช้ค่ะ การซื้อเนื้อสัตว์แบบนี้นะคะ จะทำให้เราควบคุมต้นทุนวัตถุดิบแม่นยำมากขึ้นค่ะ เพราะว่าน้ำหนักของเขาเท่ากันทุกถุงค่ะ ถ้าใครทำหมูกระทะแบบนี้นะคะ เชฟแนะนำเลยค่ะ ออกอีกอย่างหนึ่งนะคะ รสชาติอร่อยทุกถุงแน่นอนค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ฉีกเทขายง่ายๆแบบนี้เพราะเราใช้ผลิตภัณฑ์ของซูเปอร์เชฟค่ะ